ตู้อะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Carnival สวนสนุกที่จะสร้างความทรงจำแบบใหม่ที่ไม่มีวันลืมให้กับคุณ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ในเกมที่มีราคาเป็นชีวิต ถ้าคุณกล้าก็มาสนุกไปกับเรา
Guess me if you can.
จงหาคำตอบให้เจอ
เฮียแอลพูดไม่ได้นี่หว่า
จงหาที่หลบซ่อนให้ดี
มึงจะเอาเหี้ยอะไรกับพวกกูอีกสัน
จงไวกว่าเวลา
ใครไม่งไปแดกหมดวะ
อาจจะเป็น Last Supper ของมึงละ
จงหาทางออก ที่ไม่ใช่ทางออก
มันหายไปไหนกันหมดอะ
ในเกมที่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอ
รู้ไหมว่าที่นี่มันไม่ใช่สวนสนุก มันคือเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้
แล้วมันทำเพื่อนพวกผมตายไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ย ใครจะตายก็ได้ฉันไม่ใช่เพื่อนของมึงเหรอวะ
ถ้าไม่อยากตาย อย่าล้อเล่นกับระบบ นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่คุณจะเดินออกไป